สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รัก และเคารพทุกท่านด้วยละกัน สวัสดีอาจารย์เครื่องเสียงบองโอนกรุ๊ปคเนีย ทางกัมพูชา แล้วก็สบายดีพี่น้องสุหมุสุคน จากสปปลาวเด้อนะฮะแล้วก็พี่น้อง ทั่วประเทศและก็ต่างประเทศด้วยละกันนะครับผม วันนี้มาดึกๆหน่อย เอ้า <laughs> ใจวาย <laughs> ตกใจหมด ใครเอาตู้ลงมาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเด้อพี่น้อง พอดีมี เอฟ ซี นะครับผม พี่หมอขวัญ หมอขวัญทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่เห็นลงคลิปลงอะไรบ้างเลย เงียบกริบโอ้ จริงๆแล้วดูผมนะครับผมผ่านช่องบองดำอินดี้นะครับ ก็มีสินค้าราคาเสพดักมาเยอะนะครับผม ขออนุญาตเปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เอากันสดๆเลยพี่น้อง พอดีมีลูกค้าโทรมานะครับผมหลายท่านเลยสี่ห้าท่าน คิดถึงหมอนะครับผมขอบคุณด้วยนะกันเป็นกำลังใจ โอ้มีแรงบันดาลใจมาทำคลิปเลย <laughs> อ่ะ ไฟนะครับผมเปิดให้สว่างก่อน ขออนุญาตเปิดไฟให้สว่างโกดังก่อนนะครับ วันนี้มาแบบไม่ได้ตัดต่อคลิปด้วยพี่น้องเนาะนะมาแบบไม่ได้ตัดต่อคลิป เพราะว่า เราเป็นตัวของตัวเองไว้ก่อนนะครับผมผมเชื่อว่าพี่น้อง เอฟ ซี ผมทุกท่าน นะคงจะชอบในแบบสไตล์ของผม การดูคลิป พูดคุยกันก่อนนอนนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นนะครับผมวันที่สามเดือนแปดนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ เป็น วันที่ อ้าวช่างหมายดิดู <laughs> ไปแล้ว <laughs> ช่างหมาย <laughs> มาจากนาครับผม ก็ไปดูนาอ่ะ คลิปนี้นะฮะมาไลฟ์สดนะ อี พี นี้ไลฟ์สดนะพี่น้อง ไม่ใช่ไลฟ์สดสิ ลงคลิปให้พี่น้องได้ดูว่ามีสินค้าใด เข้ามาให้พี่น้องได้รับชมบ้างนะครับ วันนี้ก็ดู ทันก็ทันด้วยพี่น้องเนาะนะท่านใดที่ ต้องการสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอนะทักไลน์เบอร์เดิมนะ บัญชีโอนก็บัญชีเดิม วันนี้ก็จะมีดอกนะครับผมสิบสองนิ้วนะครับ เป็นดอกของรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมขอดูไว้ก่อน ไว้เดิมไหม ไม่แน่ใจนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับผม ใช้งานได้นะครับเอาไปติดเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดกาวให้นะครับ คู่นี้นะครับสิบสองนิ้วนะครับผมเป็นลำโพงเบสนะครับ ผมให้หนึ่งพันบาทนะครับนี่มีตำหนิตรงนี้นะครับผม มองเห็นชัดไหมครับถ่ายกลางคืนนะครับผมกลางวันไม่ว่างเลยลูกค้ามาเยอะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นพิธีกรงาน demo ด้วยโอ้มีตังค์มาด้วยบาทหนึ่งแล้ว ยะ <laughs> นี่ครับผมคู่ละหนึ่งพันบาทมาเดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายเนาะ ใจเย็นๆครับนอนดูแบบใจเย็นๆนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ดอกเอ่อ ไอ ดี นะฮะตัวนี้ สองพัน สองร้อย บาท ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับผมหกโอห์ม หนึ่งพัน วัตต์ สิบแปด นิ้วนะครับ แม่เหล็กสองร้อยมิลเนาะอันนี้เฮิร์ตบอกอ่านว่าอะไรขออภัย นะครับผมอันนี้มีทั้งหมดสี่ดอก แล้วก็ สองพันสามร้อย บาท ตัวนี้เป็น แปดโอห์มนะครับผมวอยสี่นะครับวอยสี่นิ้วนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้มีอยู่ อ่าสี่ดอกนะครับผมราคา สองพันสามร้อย แล้วก็ดอก พี อาร์ นะครับผมไปเรื่อยๆครับไปแบบบ้านๆนะครับผมวันนี้ พอดีมี เอฟ ซี อยู่สิบหกท่านนะครับผมนับได้เลยนะฮะแชทมาหมอขวัญทำคลิปหน่อย <laughs> อ่ะตัวนี้ สองพันห้าร้อย ยังอยู่นะครับดอก พี อาร์ นะครับผมตัวนี้เป็นแม่เหล็กสองก้อนโอ้หนัก นะเดิมๆเลยนะครับผมนี่หน้าดอกเดิมๆนะครับ ยังไม่เบียดนะครับผมสวยมากนะครับผมนี่มีดอกเดียว ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าแล้วก็ ตัว พี อาร์ ตูจีบนะครับตัวนี้แม่เหล็กก้อนเดียวนะครับตัวนี้ราคา สองพันสี่ร้อย บาทตัวนี้มีหนึ่งหนึ่งคู่นะครับมีสองดอกนะฮะ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับเนี่ยมีสองดอก แล้วก็มีดอกที่เข้ามาใหม่นะฮะดอกดอก พี อาร์ แม่เหล็กก้อน ก้อนเดียวตัวนี้ สองพันห้าร้อย นี้ยังอยู่แปดดอกนะครับยังเหลืออยู่แปดดอก แล้วก็จะมีดอกดอกทรัมป์นะครับผมดอกทรัมป์ นะสวยๆเลยนะครับเดิมๆนะครับมีทั้งหมดสิบหกดอกนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดูตัวอย่างอันหนึ่งนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับผม ตัวนี้มีสิบหกดอกนะครับดอกละนะครับผม สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อย บาทสวยๆเลยนะครับ ผ่านยังไม่ผ่านมือหมอนะนี่ สองพันหนึ่งร้อย บาท นะครับผม แล้วก็ เจ้าตัวยี่ห้ออะไรนี่อ่านไม่ออกขออภัยนะ เอส วี สิบแปด นิ้ว ใช่ไหมพี่น้อง หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับสิบแปดนิ้วนะครับผมตัวนี้ อ่ะ อันนี้ราคา สองพันสามร้อย บาทมีสิบหกดอกนะครับ ตัวนี้มีสิบหกดอกสวยๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ สภาพยังใหม่ๆนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้นะครับผม นี่ โอ้ สวยมากนะครับผม นะงามจริงๆนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของนะสินค้าที่ มีเข้ามานะครับ นี่มีตัว ที ดี เค นะฮะหลุดจองนะครับผมตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทติด ติด Protect หนึ่ง Channel นะครับผมก่อนที่ผมจะแพ็คส่งเนี่ยผมถามเขา นะเลยหลุดเลยนะครับตัวนี้ ก็คือก่อนที่ผมจะส่งผมต้องเช็ครายละเอียดเสมอนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอ่ะนะฮะติด Protect หนึ่งช่องนะครับคือช่องช่องช่องอ่า ซี ดี หนึ่งนะครับ ซี เอช หนึ่งขออภัย แล้วก็มีเข้ามาใหม่ครับ Protect เดิมๆตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้อ่าไม่ยังไม่ผ่านการเปิด อ่าสติ๊กเกอร์ยังไม่ขาด ราคาอยู่นะครับผม แปดพัน บาทนะครับ เอ็ม ที สี่พันสี่ร้อย นะครับตัวนี้เดิมๆเลยนะครับขับกลางแหลมนะครับผม เจ๋วเลยนะที่เข้ามาใหม่ แล้วก็จะมีในส่วนของนะ L หนึ่งพันแปดร้อย นะตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับอันนี้ก็เดิมนะครับผม ก็จะมีโมลุ่มขอกแขกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวฉีดสเปรย์ก็หายนะก็จะมีในส่วนของ เจ้าตัว L เนี่ยนะฮะสามารถขับโครงปั๊มสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกอิ่มๆนะครับ แล้วก็พาพี่น้องมาดูอันนี้ยังอยู่นะครับนี่ นะฮะ นี่เป็นคีย์บอร์ดยามาฮ่านะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อให้ลูกหลานท่านเล่นนะเก็บปลายทางได้นะครับสินค้าเก็บปลายทางได้ แล้วก็มีตัว เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะตัวนี้เดิมๆเลยมาสภาพใหม่มากนะครับ สวยนะครับผม เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับขับ กลางแหลมสิบห้าได้ข้างละสามถึงสี่นะครับผมส่วนสิบแปดนิ้วนะครับเป็นโครงปั๊มข้างละสองถ้าโครงหล่อข้างละดอกนะครับผม ต้องอยู่ที่ไว้อยู่ที่โอห์มด้วยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับผมไส้ในสวยนะครับนี่หม้อแปลงสองลูกนะครับผมหม้อแปลงก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ วี นะครับผมอ่ะ เดิมๆแล้วตัวนี้ยังอยู่นะครับ แปดพัน บาทติดโปรเทคสองช่องนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมด้านขวา แล้วก็จะมีในส่วนของนะครับหม้อดึงไฟนะครับผมตัวนี้ สองพัน บาทยังอยู่เด้อ แล้วก็เจ้าตัว สี่พัน บาทนี่ก็ยังอยู่นะครับมีข้างหลังมีเป็นปลั๊ก นี่นะ ท่านใดจะเก็บปลายทางก็นะครับทักไลน์มาเบอร์เดิมนะครับเบอร์เดิมหรือว่ามีไลน์อยู่แล้วนะครับผมทักมาได้ ในส่วนของนะครับ ปากห้าหนึ่งศูนย์นะครับตัวนี้พร้อมปากแปดร้อยบาทนะครับผมมีอยู่สองตัวนะครับเป็นของ อ่า เอ็น พี อี นะครับผมมีอยู่สองตัวนะ แล้วตัวนี้เป็นปากเก้าคูณเก้านะครับ ใช่ไหมพี่น้อง เก้าคูณเก้านะตัวนี้ก็คือตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ป่ะผมพาไปดู ไฟเล็กๆนะฮะเหลืออยู่จากคลิปบองดำอินดี้นะครับของยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปน้ำเสียงครับ เอฟ ซี อยากฟังเสียง อ่าหมอขวัญไม่ได้ถ่ายคลิปเหงานะไม่ได้ดู ก็จะมีรอกนะครับผม หนึ่งตันพอดีส่งส่งให้ลูกค้าไปผิดไอ้พัน ส่งตัวพันสองไปไม่เป็นไรนะเราผิดเราก็ต้อง มอบลูกค้าไปเป็นของขวัญส่วนตัวนี้พันหนึ่งนะครับผมหนึ่งพันบาท ยาว สองจุดห้านะครับผม นะแล้วก็ไฟนะเป็นไฟวิ่งนะครับตัวนี้ หนึ่งพัน บาทมีหกหลอดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกหลอดนะฮะ แล้วก็ปากลาเล่นะครับนี่ ปากใส่เจ็ดห้าศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์นะครับตัวนี้คู่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วก็ไม้ลอยนะครับผมไม้ลอย ไม้ลอย สองพันสองร้อย บาทมีกระเป๋าให้นะครับลูกไม้ยังสวยกริบเลยนะครับ แทบจะยังไม่ได้ใช้งานนะครับนี่ โอ้สวยมากนะครับผม นี่นะเดี๋ยวไปทำขวัญขึ้นบ้านใหม่น่าจะเอาไปก่อนมั้งถ้า ถ้าขายได้ก็ขายแต่ถ้าขายไม่ได้ก็เอาไปทำขวัญก่อนนะครับเพราะว่าผมลองเสียงแล้วเสียงดีมากนะครับไฟบีมนะครับคู่ละนะครับผม เจ็ดพัน นะครับผม ยังอยู่เด้อไฟบีมสอง สองสามศูนย์คู่ละ เจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็นี่นะครับที่ท่านรอคอยนะครับผม เป็นไฟ กระพริบนะใช้งานได้ปกตินะตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะฮะส่วนไฟบีมน้อยนะฮะตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะมีอยู่หนึ่งคู่ แล้วก็ไฟบีมไฟสีนะครับตัวนี้หกสิบวัตต์อันนี้อยู่หนึ่งคู่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิป เรามาดูสปอตไลท์นะครับนี่สปอตไลท์หลอดตัวละห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ ใหญ่นะครับ โอ้อันนี้จัดส่งต้องทำการแพ็คอย่างดีอ่ะนะฮะปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ mix นะครับผม mix ซาว ซาวคาร์ฟนะครับผม B O ซาวคาร์ฟนะครับผม ตัวนี้นะครับผมราคา ห้าพัน ห้าร้อย บาทพร้อม rack นะครับพร้อมฝาปิดนะครับผมเรียบร้อยเลยนะครับ ค่าจะส่งหนักน่าดูนะครับอยู่ประมาณสี่ร้อยบาทนี่แหละทั่วประเทศนะครับผมตัวนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เป็น mix รุ่นของ โปรเทคนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติเอฟเฟกต์หวานเจี๊ยบราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ mix ตัวนี้เป็นสายช่างเด้อแต่ใช้งานอยู่สามช่อง นะที่เหลือก็พี่น้องเอาไปดูแลเอานะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็น เอ็น ที เอส นะครับผม มีเอฟเฟกต์แท้ในตัวนะครับตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัว อวีน่านะครับตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทอันนี้ ให้รวมส่งเด้อเฉพาะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ช่าง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่ายี่ห้ออะไรเนี่ยขออภัยนะครับ อังกฤษเกรดศูนย์นะครับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็จะมีตัวหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคลิปนี้ก็จะไลฟ์เอ่อจะ ลงไม่ยาวนะครับพอให้พี่น้องได้นอนดูนอนชมกันนะครับผม นี่ครับผมก็ ราคานะครับ สองพันสองร้อย บาทโอ้นี้เอฟเฟกต์หวานมากผมเช็คแล้วนะครับ นี่หวานมากเอฟเฟกต์ดีนะครับใช้มีแปดช่องเอฟเฟกต์ นะครับตัวแท้ ยู เอส บี นะครับผมเสียบแฟลชไดรฟ์บลูทูธได้นะครับตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม สวยๆเลยนะฮะอ่ะ ก่อนอื่นที่จะปิดคลิปก่อนที่พี่น้องจะหลับฝันดีนะครับ ก็จะพาไปดู ดอกลำโพงบริษัทไทเทคนะคุณราชนครสวรรค์นะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับผมที่ผมเอาไปลงงาน demo นะครับผม ก็จะมีนะครับผมแม่เหล็ก ก้อนเดียวนะครับผมแล้วก็ ดอกสิบสองนิ้วนะครับส่วนราคานะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมอันนี้ก็คือสวยงามมากพอลง ช่วงนี้ลงงานเทสสนามก่อนนะเป็นการทดสอบระบบเสียงแล้วก็ เป็นการลุยงานขอบคุณทุกท่านที่ รับชมรับฟังบางท่านก็เซลมา วอยสิบแปดนิ้วนะบางที่มันก็พลาดนะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับก็ดอกสิบแปดนิ้วนะครับผมดอกสิบแปดนิ้ววอยสี่นะครับผมแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ของนะฮะไทเทคเดี๋ยวรอติดตามชมละกันว่าแรงแค่ไหน ขอบคุณคลิปนี้นะฮะก็ปิดการนะครับ รับชมกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยละกัน นะฮะขอทุกท่านฝันดีมีตังใช้นะครับผมขอบคุณที่คิดถึงด้วยละกันนะครับสวัสดีครับ